สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับนะ tier list ของเกม Wild Rift นั่นเอง โดยจะมีตัวอะไรบ้างก็ก็เห็นกันอยู่แหละ โดยอันนี้เป็น S tier นะ ก็คือ S สูงสุดนั่นแหละ แล้วก็จะมีแบ่งเลนต่างๆนะ ก็มีติดดาว ติดดาวก็คือ โอ พี กรอบแดงก็คือ Hard นะ นั่นก็คือเล่นยากนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เลนโซโล่นะ หรือเลนบารอนนั่นเอง มาที่ตัวแรกก็เลย ก็คือฟิโอรานะ เล่นยากมาก
I love a worthy opponent.
แล้ว ก็แต่ก็เก่งมากเหมือนกัน สำหรับฟิโอรานะ ก็คือ skill สองเนี่ย ควรจะปัด skill ที่สร้าง damage หรือคัดเรานะ แล้วก็พยายามที่จะจิ้มจุดอ่อนให้หมด แล้วก็ตอนกด ulti เนี่ย พยายามจิ้มจุดอ่อนให้หมดด้วย เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้ damage เยอะมาก เจาะแทงเจาะอะไรได้หมด แล้วก็ แล้วก็ได้ heal จาก ulti ด้วยนะฟิโอราเนี่ย ถือว่าครบครันมาก ออกดูดเลือดสักสองชิ้นกำลังดี ตัวต่อไปนะคือกากัส กากัสเนี่ย เป็นตัวที่พุงใหญ่มาก เราเล่นเราเล่น กากัสนะเป็นตัวที่ยืนเลนได้ดีมาก เพราะว่าจาก passive ใช่ไหม แล้วก็ก็มี ซี ซี ด้วยจาก skill พุ่ง skill ulti แล้วก็รุนแรงมากด้วยนะ ulti เนี่ยสามารถระเบิดไฟได้เลย ถ้าคู่กับยาสุโอะนะ ยกกันมันๆ ตัวอื่นก็ยกได้ป่าวะ <laughs> กากัสนะสามารถเคลียร์ creep ด้วยถังแล้วก็ skill สองเนี่ยได้ไวมากด้วย สามารถไปช่วยเลนอื่นหรือไปดูนู่นดูนี่ให้ทีมก็ได้นะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลย เอาละ ตัวต่อไปก็คือคามิวนะ คามิวก็เป็น คามิวก็เป็นตัว split push ที่ดีนะ ดันเร็วแล้วก็สามารถที่จะดันป้อมได้ไวมาก
Form pure.
แล้วก็แถมยังมี damage ที่แรงจาก skill หนึ่ง แล้วก็สามารถตามได้จาก skill สอง ulti ก็สามารถขังหนึ่งตัวให้ ที่ทำให้ไม่สามารถหนีออกจากคามิวได้ด้วย ถือว่าเป็น pick ที่ดีเลย ตัวต่อไปก็คือมอไฟนะ มอไฟแน่นอน ตัวหินยักษ์ขนาดนี้ ulti เป็นอะไรที่สำคัญมากก็คือการเปิด fight ของมอไฟเนี่ยแหละ ที่จะทำให้มอไฟเนี่ยโหด ถ้ามอไฟเปิด fight ดีก็จะแทบจะชนะ fight นั้นไปเลยนะ ถ้ามียาสุโอะด้วยนี่ยิ่งชนะเลย <laughs> ขนาดยาโอะไม่อยู่ใน tier S นะเนี่ย พูดถึงบ่อยเหลือเกิน แล้วก็เป็นตัว anti ตัว damage ได้ดีเลย เพราะว่า skill ต่างๆของเขาเนี่ยเอื้ออำนวยให้สู้กับตัวที่มี damage ออก damage เยอะๆอย่างเงี้ย มอไฟเนี่ยจะแข็งแกร่งมาก เพราะว่ามอไฟเนี่ยยิ่งออกเกราะยิ่งเก่ง แล้วก็ยิ่งแรงด้วย และตัวต่อไปก็คือดาเรียสนะ ดาเรียสนี่เป็นตัวที่โหดมาก ตบได้แทบทุกตัว เพราะว่าทั้งมี heal จาก skill หนึ่ง skill สามมีเจาะเกราะ แล้วก็ skill passive ที่ทำให้ตีแรงขึ้น ติดเลือดโคตรแรง แล้วก็ถ้าสับ ulti ตายก็ reset cooldown ทันที ทำให้สามารถ ไหลได้เรื่อยๆเลย ซึ่งเป็นตัวที่โหดมาก ถ้าได้ยืนแล้วก็ได้ stack ครบนะ จะอันตรายมากเลย ระวังด้วยล่ะ ดาเรียสตัวเนี้ย เอาละหมดไปแล้วนะเลนโซโล่ต่อไปก็เป็นเลน jungle นะ เริ่มกันที่ไดอาน่าเลย ก็เพราะแน่นอนอยู่แล้ว ไดอาน่า buff มาโคตรเยอะ โอ พี มาก รุนแรงมาก ulti รุนแรง passive ตีครั้งที่สามก็แรง ยิ่งออกนาโชทูธออกราบาดอน ก็โคตรแรง แล้วก็สามารถตามเป็นแบบ assassin ได้ด้วยนะ สามารถไล่ฆ่าตัวได้ดีเลยจาก skill หนึ่งแล้วก็พุ่ง skill สองอย่างเงี้ย เราก็จะมี skill สองเพื่อในการพุ่งอีกครั้ง แล้วก็มี ulti ในการรวบทุกตัว แล้วก็เป็น skill หมู่ที่โคตรแรง สามารถพลิก fight ได้เลย ตัวต่อไปนะครับ หลวงพี่ตาบอดคนดีคนเดิมคนนี้นี่เอง ตัวนี้ก็เล่นยากหน่อยแหละ แต่ว่า แต่ว่าหลวงพี่ตัวนี้สามารถเดินเกมได้ดีมากจากการ skill หนึ่งพุ่งไป skill สองก็มีพุ่ง ulti ก็สามารถเตะกลับมาให้เพื่อนฆ่าได้ด้วย หรือเตะเข้าป้อม หรือว่าเตะเพื่อทำจังหวะอะไรต่างๆนะ สามารถโดนหลายตัวได้ด้วย ก็เลยเป็นตัวที่นิยมในการเอามา jungle แล้วก็เดินเกมได้ดีด้วย มีคลิปลีซินเตะคนหลงด้วยนะ เอาไปดูกันได้นะ ตัวต่อไปนะก็คือ เจ โฟร์ หรือ จาวันโฟ นั่นเองก็เป็นตัวที่สามารถ gank ได้ดีนะ ด้วย skill สอง แล้วก็ skill หนึ่ง สามารถยกได้ด้วย แล้วก็ ulti เนี่ยเป็นการครอบใช่ไหม ถ้าตัวที่ไม่มี mobility ก็ต้องเสียแฟตไม่ก็ต้องตายเลยล่ะ จาวานก็เลยเป็นตัวที่น่าเล่นนะ ถ้าเขาเลือกตัวที่ไม่มี mobility มาแล้วก็เป็นตัวหลักของเขาเนี่ย เลือกจาวานโฟไปได้เลย ตัวต่อไปนะนั่นก็คือวูคอง วูคองนะลิงของเราเนี่ย ก็เป็นตัวเปิดไฟเหมือนกัน แล้วก็ gank ง่ายด้วย แค่ skill สามก็พุ่งได้แล้ว พุ่งไป gank ได้ และ ulti นี่ก็สามารถป่วนไฟได้ดีเลยก็คือยก และก็สามารถยกได้สองครั้งด้วย สามารถกดได้สองครั้ง แล้วก็มีร่างโคลนที่ทำให้เขาสับสน หรือว่ากด skill บางครั้งก็ไปโดนร่างปลอม ยิ่งเป็น ulti เนี่ยหัวร้อนกันเลยทีเดียว จบไปแล้วนะ jungle ต่อไปก็เป็น mid lane ขวัญใจใครหลายๆคนนะ เริ่มกันที่คาตาริน่าตัวนี้สุดยอดครับ เล่นยาก แต่ถ้าเล่นเป็นก็คือโหดมาก เพราะว่าเป็นตัวที่เก็บตก fight ได้ดีมาก ถ้าไหลได้ก็จะ ถ้าไหลได้ก็จะเก็บหมด skill หนึ่งสองสามก็แรง ulti เบาแต่ว่าเอาไว้แบบสร้างความเสียหายแบบหมู่ได้ แล้วก็ยิ่งเลือดน้อยนี่ก็ดี ถ้าออก Infinity Orb นะจะติด cri แล้วก็ทำให้ฆ่าง่ายขึ้น และนี่ก็คือคาตานะ ตัวนี้นี่ขวัญใจคาตาห้ามพลาดกันเลยล่ะ ตัวต่อไปก็ไดอาน่านะ ไดอาน่าก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับตาเลย แต่ว่าอันนี้เราจะยืนเลนก่อน แล้วก็ไดอาน่าเลนกลางเนี่ยจะยืนเลนแล้วก็พยายามฟาร์มนะ แล้วก็พยายาม gank เลนอื่นได้ด้วย เพราะว่าเพราะว่า skill ต่างๆของเธอเนี่ยเหมาะกับการ gank แล้วก็สามารถทำให้เธอเกิดไวด้วยจากการ gank เนี่ย ตัวต่อไปก็คือซิกนะ เจ้ามือระเบิดของเรานี่เอง เป็นตัวที่สามารถ poke ระยะไกลได้ก็คือตอดเข้าไปได้เรื่อยๆ แล้วก็แรงด้วยนะ แล้วก็มี skill ที่สามารถระเบิดป้อมได้ด้วยเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยดันป้อมได้ไวขึ้น หรือเวลาป้อมเหลือเลือดน้อยเนี่ยแค่ซิกไปปาระเบิดแล้วก็กดระเบิดก็หายแล้วป้อม เล่นตัวนี้ก็ปา skill ให้โดนก็โหดและแค่นี้แหละ เอาละต่อไป เอ ดี ซี นะ เริ่มกันที่ตัวแรกก็คือจิง จิงนี่ โอ พี มากก็คือรุนแรงมากเลยนะ ขอแค่จิงเกิดออก cri สัก สองสาม ชิ้น ก็จะยิงบาซูก้าโคตรแรง ออกดูดเลือดด้วยสามารถทำให้ยืนง่ายขึ้น แต่ข้อเสียก็มีนะก็คือไม่มี mobility เนี่ยแหละ แต่ก็มีล็อกขาอยู่นะ สามารถพอจะถูๆไถๆไปได้นะสำหรับ เอ ดี ซี ตัวนี้ ต่อไปก็คือไคสะ ตัวนี้ก็ถือว่าเล่นยากประมาณหนึ่งเลย แต่เป็นตัวที่สามารถละลายแท้งได้แล้วก็ damage แรงมากนะจากแพ็กซี่ skill หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็พยายามยืนหาที่ยืนดีๆนะ เพราะว่าไคสะเนี่ยถ้ายืนได้ damage จะเยอะมากเหมือนกับจิงเลย แต่ไคสะเนี่ยสามารถมี mobility เยอะกว่าจาก ulti จาก skill สามในการพุ่งหรือหายตัวนะ สามารถอัตราประโยชน์ได้มากกว่า แต่ก็แลกด้วยกับความยากในการเล่นของเธอนั่นเอง ตัวต่อไปก็คือ มิดฟอร์จูนนั่นเอง เธอคนนี้นี่รุนแรงมากเลยนะ ถ้าออก cri cri จาก skill แรกก็แรง จาก ulti ก็แรง ตีปกติก็ยังแรงเลย แต่ว่าไม่มี mobility แต่ก็สามารถวิ่งไวอยู่นะ ถ้าฟอร์จูนนะได้หาที่ยืนดีๆ แล้วก็ ulti สักทีหนึ่งนะ เต็มๆอ่ะ รับรองว่าหายเกลี้ยงครับ ตัวต่อไปเอสเรียลพ่อหนุ่มหน้ามนของเรานะ คนนี้นี่มีทั้ง damage มีทั้ง mobility นะ แล้วก็สามารถ poke ได้ด้วย poke ได้เรื่อยๆด้วย และ ulti นี่สามารถจะเอาไว้เคลียร์ creep หรือว่าเอาไว้ last shot ก็ได้นะ เพราะว่าแรงใช้ได้เลย สามารถออกได้ทั้งเวททั้ง damage เลยนะ สองตัวนี้เป็นทางเลือก ต่อไปนะครับ support ส่วนมาก support นะจะเป็น support เลี้ยงนะ เพื่อที่จะให้ เอ ดี ซี เราเนี่ยโหด เพราะว่า เอ ดี ซี เราตอนเนี้ยคือสามารถที่จะสร้าง damage ได้เยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดก็เลยเป็น sup เลี้ยงซะส่วนมากนะ เริ่มกันที่ลีโอน่านะ ก็เป็นตัวที่ โอ พี มาก เพราะว่ามี stun เยอะมาก แล้วก็ได้ buff มาด้วยทำให้ตัวเนี้ยขึ้น tier S กันเลยทีเดียว จาก skill แรกก็มี stun skill สามก็มี stun ulti ก็มี stun สามารถ stun ได้ระยะไกลอีกก็เป็นตัวที่ขัดได้หลายตัวเลยนะสำหรับตัวที่พิวๆอย่างคาตาลิน่าเนี่ย ถ้าหลบไม่ได้ก็แตก ลีซินอย่างเงี้ย ถ้าหลบไม่ได้ก็แตก เพราะฉะนั้นเจอลีโอน่าก็ระวังกันไว้นะครับ ตัวพิวๆทั้งหลาย ต่อไปก็คือลุงบรอมของเรานั่นเอง โดย skill เด็ดนี่ก็คือโล่ของบรัมเลย สามารถกัน damage ต่างๆที่จะเข้า เอ ดี ซี เราด้วยโล่ของบรัมเอง สามารถมี ซี ซี ให้ได้ สามารถพุ่งไปเพิ่มเกราะให้ได้ สามารถขัดตัวที่เข้าหา เอ ดี ซี เราด้วย ulti ได้อีก เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะเนี่ย ลุงบรอมคนนี้ ต่อไปนะคือคือลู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 ก็เป็นตัวที่ เลี้ยง เอ ดี ซี ได้ดีเลย มีทั้งเกราะ มีทั้งวิ่งไว มีทั้ง slow ให้ แล้วก็มีเพิ่มเลือดกับ knock up ได้อีก สามารถช่วย เอ ดี ซี ตอนที่มีตัวมาล้วง เอ ดี ซี ได้ง่ายๆเลยแค่กด ulti เอง และนี่ก็คือทั้งหมดของแชมเปี้ยน Tier S ทั้งหมดของ Wild Rift นะครับ ถ้าเอาไปเล่นนะรับรองว่าโหดแน่นอนถ้ารู้จักตัวแล้วก็รู้จักการออกไอเทมนะ แล้วก็ดูสถานการณ์ได้ดี แค่นี้แหละก็จะทำให้ตัวพวกเนี้ยโหดขึ้นไปอีก สำหรับวันนี้นะครับ Tier S ของ patch สองจุดสอง เอ นะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย